สวัสดีครับคุณผู้ชมพวกผม Breakout Channel คลิปนี้ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ อ่าในคลิปที่แล้วผมหวังว่าคุณผู้ชมก็จะได้เทคนิคการเล่นการทำ quest ไปบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า quest นี้มันเป็น เข้ามาตีพวกแมลงพวกนี้นะครับ ให้เราวิ่งเข้าไปสุด ป่าเลยนะครับ ตีบอสตัวสุดท้ายเลยนะครับ quest นี้ก็จะจบครับ และหลังจากทำ quest ไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยอ่าผมได้รับ quest มาตีตัวลิงที่ชื่อ อีโทคุนะ ลิงโอโทคุก็จะ drop อาวุธนะครับ เป็นอาวุธระดับสี่นะ ก็มา drop กันได้นะครับ ใส่เพื่อไปทำ quest ต่อนะครับ แล้วผมก็เล่นมาถึงตอนเลเวลห้าสิบแล้วนะทำ quest เลื่อนระดับละ เราก็จะได้ร่างแปลงร่างสองนะครับ และการแปลงร่างสองในอาชีพของผมมันจะใช้ Get Link นะเนี่ย ระหว่างทางผมก็ใช้ Get Link เคลียร์ quest ทั้งหมดเลย จะเล่นง่ายขึ้น และหลังจากนั้น quest เราจะไม่มีให้รับในเมืองสามเมืองแรกแล้วนะ เราต้องมาพอร์ตลักนะครับ วิธีการมาพอร์ตลักก็มาคุยกับตรงนี้นะครับ พอเข้าเมืองพอร์ตลักแล้วเราก็รับ quest เช่นเดิมเช่นปกตินะครับ แล้วก็ไล่ทำ quest เหมือนเดิม ผมก็จะแปลงร่างสองทำ quest นะครับ พอมาถึงช่วงประมาณเวลห้าสิบสี่นะก็จะมี quest ต้องเลือกประเทศนะครับ ผมก็เลือกเล่นเป็นประเทศคาเปล่านะ ประเทศเลือกประเทศคือการเอาไว้ลง war นะครับ ลง war ผู้เล่นอื่น ก็สนุกนะครับ ลองมาเล่นลง war กันดูครับ คนที่ยังไม่เคยลง war ส่วน quest นี้นะที่ชื่อ The Force That Matter Bring นะ เป็น quest เลเวลห้าสิบนะให้มาซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้นะครับ ซื้อ item ที่ชื่อว่า Grinding Deal นะครับ แล้วเราก็เอาไปส่ง quest ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า quest อันเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรทำอะไรได้นะ ส่วนคนที่รู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ คนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับ คนอื่นที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณมาก และจากนั้นผมก็ทำ quest มาเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมี quest ที่ให้มาตี Phantom Fera นะครับ มอนตัวนี้ก็จะ drop board นะครับ พอได้บอร์ดเราก็ใช้ skill ตอนที่เราได้มาจากเลเวลสี่สิบนะเราเรียกบอร์ดมาขี่ได้ครับ อ่ะพอทำ quest มาเยอะนะเลเวลเราก็ขึ้นมาเยอะแล้ว ผมก็ยังไม่ได้อัพค่า status นะครับเนี่ยผมก็เลือกที่จะมาดู int ดูค่า strength ค่า dex จากชุด Demon Knight นะ แนะนำทุกคนนะที่แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังอัพค่า status ไม่เป็นอ่ะ มาเปรียบเทียบกับชุดที่ขั้นสูงสุดนะครับ อันนี้ครับ อย่างชุด Demon Knight บวกสิบแปดนะ ค่า status มันอยู่ที่ strength มันหนึ่งสี่หก int ห้าศูนย์สาม dex สองร้อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะแตกต่างกับขั้นที่ไม่ได้บวกหรือบวกหนึ่งนี่ครับ เราก็อัพ status ตามนี้นะครับ อันนี้ในอาชีพของผมนะ อาชีพของใครของมันนะครับ ก็ไปดูชุดตามอาชีพที่ตัวเองเล่นนะครับ และระหว่างทำ quest นะ ผมก็รู้สึกว่าผมโดนมอนตีหนักแล้วผมก็ตีเบาลงนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องหาชุดหาอาวุธมาใส่นะแต่ก่อนอื่นก็มาซื้อ สมุด skill นะครับ เพื่อเรียน skill passive skill นะ มาซื้อที่ร้านค้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือร้านค้าประจำเมืองเกิดก็มีนะครับ ถ้าเมื่อเล่นเป็นนานๆเนี่ยของในกระเป๋าเราก็เริ่มเยอะนะ เริ่มรกผมก็ต้องเอามาย่อยนะครับ อ่า หลังเลเวลห้าสิบเราจะย่อยของได้นะครับ แต่ของที่ย่อยไม่ได้มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมเราเอาไปโยนร้าน เอ็น พี ซี เหมือนเดิมครับ พอเราย่อยของอ่ะเนี่ยเราจะได้พวกชิ้นส่วนย่อยอะไรมาเงี้ย พวกดอกแดงดอกฟ้าเนี่ยเอาไปขายได้นะ เดี๋ยวผมเอาไปขายให้ดู อันนี้ไม่ได้จะเอามาขายกับร้าน เอ็น พี ซี นะ อันนี้มาเคลียร์กระเป๋าอันที่ ย่อยไม่ได้เอามาโยนร้าน เอ็น พี ซี นะครับ ดอกแดงดอกฟ้าเนี่ยเอาไว้ขายกับ ร้านฝากขายนะ ไว้ขายกับผู้เล่นคนอื่นด้วยกันนะครับ ระหว่างที่ผมทำ quest นะ ผมก็โดนแรงมากเลย จนทำมาถึงเมืองฟอร์ตลูน่านะครับ เมืองฟอร์ตลูน่า เราจะมาทำ quest รับ quest ก็เดินเข้าประตู warp ทางนี้นะครับ ประตู warp จากเมืองพอร์ตลักนะครับ เราต้อง warp จากเมืองพอร์ตลักไปฟอร์ตลูน่านะครับ แล้วผมก็ทำ quest เหมือนเดิมครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวจริงๆแล้ว ผมต้องมาซื้อชุดนะครับ แล้วก็ชุดระหว่างที่ใส่ได้ในช่วงขณะนี้เนี่ยเวลหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยก็คือชุดไทเทเนียมกับ Shadow Titanium นะนี่คือ ใส่ได้แบบเป็นชุดที่ขั้นสุดของเลเวลช่วงนี้นะครับ แต่พอมาดูชุดในร้านฝากขายเนี่ยมันราคาสูงนะ เพราะเงินที่ทำ quest มามันเราได้น้อยนะ แล้วเราก็มาอัพ แล้วผมก็เอาไปอัพพวกสมุดอัพขั้นอัพอัพ passive skill ไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะเหลือเท่านี้เงินเลยไม่พอนะครับ ผมแนะนำถ้าผู้เล่นสายฟรีก็สามารถซื้อชุดจากร้าน เอ็น พี ซี มาเลือกใส่ได้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ ก็โดนเบาลงนะครับ แต่ก็โดนเยอะๆก็ไม่ไหวนะครับ เจ็บอยู่ แล้วก็อย่าลืมมารับ buff นะครับ ที่ Channel ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำ quest นะครับ เมื่อรับ buff เขาแล้วเราออกจากปาร์ตี้เขาด้วยนะครับ เดี๋ยวตี้เต็มคนจะมารับไม่ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำ quest มาสักพักได้ quest ที่ต้องมาลงดันเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ มากำจัดโจรนะครับ เนี่ยนะครับ โดนลุมเยอะนะครับ ถ้าไม่ได้ชุดใหม่เนี่ย ผมอาจจะร่วงไปนานแล้วนะครับ นี่ขนาดใส่ชุดใหม่แล้วนะครับ แต่ก็ยังโดนแรงอยู่ แต่ก็ใส่เพื่อผ่านไปได้นะครับ และอย่างเช่นเดิมครับ ถ้าเรากำจัดโจรทุกตัว ตัวอื่นก็จะตายหมดครับ แล้วเราก็จะผ่าน quest ไปได้นะครับ แล้วผมก็มาถึง quest ที่เลเวลเจ็ดสิบนะ quest ระดับที่เลเวลเจ็ดสิบ อ่า quest มันให้ไปจัดการหมาใน Fort Luna นะครับ หมาศูนย์หนึ่งนะครับ และ Orc ในเลอินดัสนะ หลายคนไม่รู้ว่า Orc เลอินดัสเนี่ยมันอยู่ในไหน มันจะอยู่ใน map pass นะครับใบ dungeon ที่เขาให้เรามานะ แต่ระหว่างเนี่ยเวลห้าสิบห้าถึงเวลเจ็ดสิบสี่เราจะได้เป็นประจำวันเลย มันมี quest ประจำวันให้ไปรับนะครับ ใบแบบ map pass นะครับ ใบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเอาใบแบบ pass เนี่ยไปเข้า dungeon ตรงนี้นะครับ อ่าผมจะวิ่งไปเลยนะครับ ตามคลิป และเมื่อมาถึงหน้าดันแล้วให้เราทำการกดเข้าร่วม dungeon ไปเลยนะครับ แล้วผมก็เริ่มทำการแปลงร่างนะครับ เนี่ยนะครับ ออกในตัว quest ก็จะอยู่ใน dungeon ตรงนี้นะครับ ผมก็ไล่เก็บตัว quest ให้หมดนะ และส่วนเพื่อนๆคนไหน อยากจะไล่ตีมอนทั้ง map ก็ได้นะ แต่ผมเลือกที่จะไม่ตีแล้วกัน รีบจบดันให้เร็วนะครับ ผมก็เลือกตีแต่บอสเลยนะครับ พอมาถึง ตรงนี้นะเราต้องกำจัดบอสใหญ่เนี่ยประตูมันจะปิดเราต้องกำจัดวัวหน้าประตูนะ เราต้องกำจัด วัวเฝ้าหน้าประตูนะครับ เราถึงจะเข้าไปกำจัดบอสใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ทำการจบดัน แล้วผมก็มากำจัดหมา เอส ศูนย์ หนึ่ง ในเมืองฟอร์ตลูน่าต่อนะครับ พอครบสิบตัวแล้วก็ไปส่ง quest นะครับ เพื่อเลื่อนระดับ นี่นะครับ พอเลื่อนระดับแล้วตอนนี้ก็กลายเป็น Force Gunner แปด นะครับ และของที่ได้จากดันนะ อันไหนที่เราใส่ไม่ได้หรือเราไม่ใส่เราไม่ได้ใช้เนี่ย กดย่อยทิ้งนะครับ แล้วเราก็จะได้ดอกแดงดอกฟ้ามาเหมือนเดิม หรือของจิปาถะต่างๆนะครับ เนี่ยผมจะพามาดูนะครับ ขายดอกแดงดอกฟ้าขายตรงนี้นะ ขายกับร้านค้ากลางนะครับ ขายให้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เนี่ยดอกฟ้าในตัวผมก็มีอยู่ยี่สิบสี่ดอก ดอกแดงสามสิบดอก ก็ราคาก็จะได้ตามราคาขั้นต่ำครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันในราคาตลาดกลางนะครับ แต่เราจะตั้งสูงขึ้นหรือให้ถูกลงก็ได้ครับ แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราตั้งตามราคาตลาดกลางปัจจุบันมันก็จะมีคนซื้อง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ตั้งของขายไว้สักพักนะครับ ก็จะมีคนซื้อไปนะครับ แล้วก็รับเงินมาได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การซื้อขายระหว่างร้านค้าเทรดร้านค้ากลางนะครับ และก่อนจะลาจากกันไปครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ครับ สามารถเข้าไปรับของรางวัลล็อกอินรายวันได้นะครับ จากเว็บไซต์ cabal นะครับ แล้วก็ติดตามเฟซ เฟซบุ๊กเขาไว้นะครับ หรือว่าแอดไลน์ไว้นะครับ เราจะได้โค้ดไอเทมนะครับ จากการแจกของจากเพจ Facebook ไลน์ของทาง cabal นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน และสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go. You got into.